อันนี้บอกว่าโค้ชซิโก้หรือเปล่าครับคุมเวียดนาม
โค้ชซิโก้ก็พูดปลายเปิดเหมือนกันอะไรมันเกิดขึ้นได้
อืมก็ไม่รู้ไม่แน่ไม่แน่เราก็เพราะเป็นวิถีวิถีทางมืออาชีพแล้วนะ
ในโลกของฟุตบอล อะไรมันเกิดขึ้นได้ใช่ ใช่เมื่อเมื่อเมื่อวัน
ครับ
อ่าวิถีมืออาชีพแล้วนะ
หนึ่งเมื่อวันหนึ่ง เมื่อวันหนึ่งโค้ชโค้ชโจจบโปรอาจจะเป็นโค้ชโจก็ได้
อืม
<laughs>
กูไม่ได้ชอบจังหวะชอบจังหวะแบบช็อต
เอ้ยนิ่งๆยังไง
ก้าวข้ามอาเซียนหรือยัง
เกี่ยวกับเหนือกว่า สู้ไม่ได้
อืม
ถ้าเรามีความสม่ำเสมอในการเตรียมทีม
อืม อืม
มีวิธีการที่มันเด่นชัดยังไงในอาเซียนก็สู้เราไม่ได้
เราได้แชมป์จริงแต่ว่าเราก็เคยได้แชมป์มาตลอดแล้วล่ะ
อ่ามันก็คือ
นะครับเรา ก็เท่าเดิมเราเท่าเดิมนะครับถ้าในมุมในในมุมผมก็คือเราเท่าเดิม
มาตรฐานเราอ่ะอ่า อืม
นะครับเพราะว่าเราคือไม่ว่าจะเป็นยุคซิโก้หรือมาโน่ก่อนหน้านั้นเราก็ได้แชมป์มาแล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าผมว่าเรื่องของรายละเอียด detail อะไรต่างๆอ่ะ
จ้ะ
ที่ผมมองว่าที่เราจะต่อยอดไปสู่เอเชีย
อืม
อ่ะผมมองตรงนั้นมากกว่า
เวียดนามในช่วงหลังเนี่ยก็เล่นระบบเนี่ยตั้งแต่พี่ปาร์คเข้ามาทำตั้งแต่สองพันสิบเจ็ดหรือไงสักอย่างเนี่ยก็เล่นแบบนี้มาตลอดแต่ช่วงหลังเนี่ยในทีมชาติชุดใหญ่เขาไม่ค่อยชนะเราเลยนะ
ครับ
เออซึ่งตรงนี้แปลว่าเราก็เริ่มจะดีกว่าเขาแล้วไหมพี่ธงดีกว่าชัดเจนแล้วไหมเพราะก่อนนี้มันมีช่วงนึงที่เรา drop ไป
เรา drop เรา drop ก็ drop ชุดเยาวชน
อ่า
ชุดใหญ่เราไม่แพ้เขาเราไม่แพ้เขามาตั้งหลายปีแล้วคือคือคือเราเราภาพจำเราไปแพ้เขาชุดเยาวชนทุกชุดไงแล้วแพ้ทีเยอะด้วยแพ้ปุ๊บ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 แต่ชุดใหญ่เราไม่แพ้
อืมอืม อืม อ่า ใช่ใช่ใช่ อืม
งั้นยังงั้นอะไรยังไงเราก็ยังเหนือกว่าอืมครับ
อืมก็ยังถือว่าเหนือกว่านะอ่ะทีนี้ก่อนหน้าเกมเนี่ยมันมีบทสัมภาษณ์ของมาโน่ก่อนแล้วกันมาโน่บอกว่าจะเล่นวิธีเดิม ที่เคยใช้มาซึ่งเราก็ตีความว่าจะเป็นหลังสี่สุดท้ายก็ปรับไปยืนเหมือนเกมแรกที่เสมอได้ที่เวียดนามมา
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าอันนี้เขาสับขาหลอกไหมพี่ธง
ไม่ได้สับกันหรอกก็พูดกว้าง
อ่าคือไม่ได้
<laughs> ถูกไหมโจก็พูดกว้างๆไม่ได้รู้
ไม่ได้ระบุ อ๋อไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าเผื่อเวียดนามเขาฟังอยู่จะมาแก้เกมนะไม่ต้อง
แก้ไม่ได้ก็พูดกว้างมาก
กว้างว่าเออเออก็คือไม่ได้สับขาหลอกนะพี่โจ
อืม
ครับครับ
แบบนี้นะ ปล่อยไปอย่างนี้นะ อ่ะทีนี้มาดูที่พี่ปาร์คกันบ้างโอ้โหให้สัมภาษณ์นี่ก็ตามสไตล์นะงานไม่หาหาแต่เรื่องพี่ปาร์คเนี่ย
อืม อืม
เขาบอกเขาไม่เข้าใจทำไมไทยถึงใช้หลังสามในนัดแรกเพราะว่าปกติใช้หลังสี่อาจจะกลัวความกดดันในเกมเยือนเวียดนามหรือเปล่าเพราะว่าเวียดนามเนี่ยแหละเลยทำให้เขาเปลี่ยนไปหวังว่าในบ้านน่ะจะใช้สี่กองหลังเหมือนนัดก่อนนู้นแล้วกันถ้าไทยเล่นเกมรุกเขาก็จะลุกด้วย
แล้วเข้าใจยัง
อืม
ก็บอกผมไม่เข้าใจอ่ะว่าทำไมเนี่ยแล้วเข้าใจยัง
<laughs> เข้าใจแล้วล่ะดู
เออเข้าใจยังยิงได้ไหมเนี่ย
<laughs>
เออเข้าใจยังอืม
เออแต่เขาบอกว่าถ้าเราเล่นรุกเขาจะรุกด้วยแปลว่าวันนี้เราไม่เล่นรุกเขาก็เลยไม่รุกป่ะพี่โจ
<laughs> ก็ถ้าตีความอย่างนั้นได้ได้ได้
ใช่ป่ะ
แต่ดูทรงอายุเยอะแล้วไม่ค่อยลุก
เออรุกรุก
เอารุก
รุกหมายถึงว่ารุกเกมบุก
อ๋อ
ไม่ใช่
กระดกลิ้นดีๆดิ
อ๋อตั้งแต่เช้าแล้วดิลิ้นเลิ้นเปี้ยหมดแล้ว
เราไม่กระดกลิ้นเลยอ่ะเออ
<laughs> ก็ถือว่าตามที่พี่ธงว่าคงเข้าใจแล้วล่ะอืม
เข้าใจแล้ว
คงเข้าใจแล้วล่ะถ้าตรงนี้
ถ้าทีมไทยเล่นอุดก็ยิงไม่เข้าเหมือนกันเออนะครับ
เออ แล้วก็เพิ่มเติมนะบรรทัดสุดท้ายนะคุณผู้ชมนะถ้าไทยเล่นรุกเราก็รุกด้วย
อืม
วันนี้ไทยไปรับไง
เขาก็ลุกนะครึ่งหลังเนี่ยเขาลุกทั้งเกมเลย
แต่เขาโยนนะ
อืมครับ
ครับ
อ่าโยนใส่อย่างเดียวก็อาศัยเปลี่ยนตัวเอาตัวใหญ่ลงมาแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เขาเปลี่ยนไปเล่นสี่สองสี่นะพี่ธง
ใช่ใช่ด้วยคือจริงๆนะด้วยธรรมชาติของของปาร์คฮังซอหรือเวียดนามเนี่ยเขาจะ
อืม
เล่นเกมรับโลโต้เวลาเขาเจอทีมที่รับเป็นๆมีความสามารถใกล้เคียงกันหรือเหนือกว่าเนี่ยเขาเขาเจาะไม่ได้
อ่า
เขาก็เลยต้องใช้วิธีการเพิ่มขึ้นช่วงหลังเขาเอาเซนเตอร์เป็นกองหน้าเลยแล้วก็
เออเออ
bomb ใส่ bomb ใส่ซึ่ง มัน มันมันไม่เด็ดขาดพอที่จะเอาชนะเกมรับของเราที่ลงไปรับถึงห้าตัวอืม
อืมอืมอืมแล้วพี่โจมองว่าไอ้บอลโยนบอลบอลของเขาเนี้ยเขาใช้มาก่อนหน้านี้ก็อาจจะได้ผลนะกับทีมอื่นแต่
อืม
ครับ
กับเราไม่ได้ผลเขาไม่มีวิธีอื่นแล้วพี่โจในมุมโค้ช
อ่าสิ่งที่เขาทำแล้วเขาได้ผลนะผมว่าด้วยคุณภาพของตัวผู้เล่นเขาจะเหนือกว่าด้วย
อ่า
นะครับแล้วก็วิธีการอ่ะมันเป็นอ่าเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่ามันคาดเดาได้ง่ายแต่ว่าตัวผู้เล่นพอมันสู้ไม่ได้แล้วยังไงมันก็สู้ไม่ได้แต่ว่าพอมาเจอกับไทยอ่ะนะครับผมว่าเราคุณภาพหรือศักยภาพเราดีกว่า
อืม อืม อืม
นะครับแล้วพอวิธีการที่มันเหมือนเดิมและคาดการณ์ได้ง่ายอ่ะผมว่าเรารับมือได้
อืม อ่ามันก็คือโยนมาสิบลูกกูก็รู้ว่ามึงโยนแบบเนี้ย
อันนี้มันชัดเจนเพราะว่าฟุตบอลโยนเป็นฟุตบอลที่เขาเรียกว่าป้องกันได้ง่ายที่สุดเพราะว่าบอลกลางอากาศมันเดินเดินทางนาน
เออ อ่าใช้เวลาใช้เวลา
นะครับเดินทางช้านะครับแต่ถ้าบอลมาเจาะช่องนะครับโซนสิบสี่แทงช่องหรืออะไรเนี่ยผมว่าอันเนี้ยบอลมาเดินทางเข้าไปในกรอบเขตโทษเร็วแต่พอบอลโยนเงี้ย
อืม อ่า
มันก็จะมีเวลาอ่านมีเวลา drop ของแผงกองหลังนะครับมีเวลาเข้าไป
อืม อ่า สั่งการกันได้นู่นนี่นั่นอืมบอกกันได้
สั่งการกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าผมว่าจะเห็นได้ชัดเลยนะครับสองเกมที่เราสามารถที่จะป้องกันแล้วก็จัดการได้ดี
อืมอันนี้บอกว่าสิบสี่เวียดนามเล่นดีครับเอาแต่เวียดนามวันนี้อ่าอย่างนี้ถ้ามองในมุมของของ โค้ชถ้าสมมติเราเป็นเป็นมาโน่เวียดนามเขาเล่นแท็กติกแบบนี้นี่คือถือว่าเขาตอบโจทย์เขาไหมพี่พี่โจ
หมายถึงยังไงนะครับ
หรือว่าหมายถึงว่าวิธีการเล่นของเขาที่เข้าหนักเข้าแรงอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็ผมว่า อ่าจะเห็นได้ชัดว่าเดี๋ยวดูฟุตบอลโลกอะในเทรนด์ฟุตบอลโลกอะผมว่าโอเคในเรื่องของการเล่นเกมรับหรืออะไรก็แล้วแต่ผมว่ามันเป็นเรื่องของระบบวิธีการความเข้าใจแล้ว
อืมอืม อืม
ไอการที่มาตัดเกมหนักๆแรงๆบางครั้งบางทีผมว่ามันอาจจะเอาไปแล้ว
เออ โฉงฉางไปหน่อยอ่า
มันเอาไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีใบเหลืองใบแดงมี
อ่าอ่า
วี เอ อาร์ อะไรสมมตินะผมพูดผมพูดผมพูด
แต่แต่ทัวร์นี้ไม่มีนะ
อ่ะทัวร์นาเมนต์นี้ไม่มีครับแต่หมายถึงว่าทัวร์นาเมนต์บอลโลกอะไรเงี้ยผมว่าในการที่จะมา
อ่าทัวร์นาเมนต์นี้ไม่มี ใช่ใช่ใช่
มาตัดฟาวล์พร่ำเพรื่อหรือว่าจะเล่นเกมหนักอย่างเดียวผมว่าอาจจะใช้ได้บางครั้งแต่อาจจะไม่ได้ผล
อืม อ่า
นะครับผมว่ามันมันมันก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนอย่างเช่นพวกญี่ปุ่นอย่างเงี้ยจะเห็นได้ว่าเขาดูเขาเลือกตัวผู้เล่นเนี่ยบางทีเขาเลือกตัวผู้เล่นจากเปอร์เซ็นต์การฟาวล์เลยนะถ้าคุณเล่นเซนเตอร์ปุ๊บคุณเป็นกองหลังที่ฟาวล์เยอะกว่าคนนี้เขาเลือกคนฟาวล์น้อยกว่าลงนะ
อืมอืมอืม โอ้ อ่
อืม
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ลูกฟรีคิกอะไรต่างๆระดับโลกนี่มันเหมือนจุดโทษอะ
า อ่ามันมันแบบมีสูตรมีอะไรหมดเลยนะ
ถูกครับเขาจะแทบจะไม่ฟาวล์เลยด้วยซ้ำไปแต่ว่าผมว่าถ้าเราจะยกระดับไประยะยาวผมว่าไอการเล่นหนักหรือการฟาวล์อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เสมอไป
เออเออจริง อ่ามันเป็นแท็กติกที่มันไม่ได้ผลเนี่ยในมุมเรานะในมุมคนดูอ่ะเออพี่ธง
ครับ มันไม่ได้ผลอยู่แล้วการเล่นฟาวล์หนึ่งทุกครั้งที่ตั้งใจจะเล่นฟาวล์เนี่ย
อืม
สมองบางส่วนเนี่ยมันไม่มีเวลาไปคิดที่จะทำตามแท็กติก
อ๋อมันจะหลุด
มันหลุดเพราะว่า
มันจะหลุด
เราสมมติเราคิดจะไปทำร้ายเขาหรือไปสกัดกั้นเขาเนี่ย
อ่า
พอเราไปทำได้ตามนั้นปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นรู้ไหมสมองคิดอะไร
อืม อ่า
เดี๋ยวมันจะมาเอากูคืนตอนไหน
อ๋อที่ระแวงแล้วทีนี้
ระแวงแล้วเวลาเล่นไปเนี่ยสมาธิกับการเล่นแท็กติกกลยุทธ์เนี่ยมันก็มันก็ถูกดึงไปหมดใช่
ก็บางทีก็หลงหายไปบ้าง
เราไปทำเขาก็ระแวงเขาจะมาทำเรา
อืมถูก
อืม
มัน
ครับถูก
อืมอืม
ก็มันมันไม่มีอยู่แล้วยุคสมัยนี้ทำร้ายคู่ต่อสู้
เออเออเออ
แล้วก็มัน อย่างวันเนี้ยเเวียดนามก็ก็ก็น่าเขาถ้าน่าจะรู้แล้วว่ามันมันไม่สำเร็จหรอกโดยเฉพาะฟุตบอลยุคใหม่ที่มี
เออ
วี เอ อาร์
โค้ชเตี้ยบอกว่าพอเวียดนามลดความดุดันลงไปก็ไม่น่ากลัวเลยอ่า พี่พี่เตี้ยเขาบอกพี่ธง
แน่นอน คือเวียดนามเขาเขามีจุดเด่นในเรื่องของการเข้าบอลหนัก
อืม
ที่มันไม่ฟาวล์
อ่า
เออการเข้าบอลหนักที่ไม่ฟาวล์ก็เลยทำให้ทุกคนกลัว
อืม
ระแวงแต่ทีนี้พอเข้าบอลหนักและฟาวล์
จ้ะ
กติกามันละเอียดขึ้นทุกคนก็ไม่กลัว
อืม
แล้วก็ไม่กล้าเข้าพอไม่กล้าเข้าอย่างที่บอกอะปาร์คใส่ใส่ความจำนักเตะคือต้องหนักๆดุดุหนักๆดุดุหนักๆดุดุใช้กำลังเข้าใส่โดยแทบไม่ได้สอนเทคนิค
อืม อ่า
เทคนิคไม่เหมือนมาโน่อะมาโน่สอนเทคนิคแท็กติกไม่ได้เน้นเข้า
อืมอืม จ้ะ
ถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันต้องสู้ด้วยเทคนิคแท็กติกสอนอะไรไปก็ใช้แบบนั้นแหละอืม
อ่า ปาร์คฮังซอเขาลงแล้วนี่ทัวร์นาเมนต์เขาไม่เอาละเวียดนามจะเป็นไงจะจะลงไหมหรือจะยังไง
พี่ว่าดีขึ้น
เอาเหรอ
ดีขึ้น
เอาเหรอ
รับประกันได้ไม่มีลง
อืมอืมอืม
เพราะว่า ป้าเขาน่าจะรู้แล้วว่า เขา
สุดเพดานเขาเหรอ
เขาไม่เขาไม่พร้อมที่จะปรับตัวแล้ว
อ๋อ
เขาพร้อมที่จะ เอาชื่อเขาไว้แบบนี้แล้ว
อ่าอ่าอ่า
เพราะดูเหมือนว่าเขาจะปรับเข้าสู่ยุคใหม่ไม่ได้
อ
แล้วเวียดนามไม่ต้องกลัวอันนี้แล้วแน่นอนคือฟุตบอลเวียดนามก็จะเปลี่ยนไป
ืม อืม
คือ สิ่งที่แสดงในสนามน่ะมันคือตัวตนของโค้ชเลย
อ่าใช่ใช่
นักบอลเป็นยังไงโค้ชเป็นอย่างนั้นคุณดูเดี๋ยวป้าฮังซอเกี้ยวกาดขนาดนักบอลมันก็ต้องเกี้ยวกาด
อืม อืม อืมอืม
ถูก
เอาถูกไหมถ้านักบอลมันเรียบร้อย ป้าฮังซอไม่ให้เล่นหรอก
อ่า
แต่ถ้านักบอลมันเกี้ยวกาดแบบนั้นแล้วป้าฮังซอเรียบร้อยไม่มีทาง สิ่งที่แดงสนามมันคือภูมิปัญญาและความสามารถของโค้ชเสมอ
อ๋อ ตัวแทนเลย
ถูกต้อง
อ๋องี้
ดังนั้นปาร์คเป็นไงนักบอลเป็นแบบนั้น
งี้บอลนครปฐมที่แบบพลิ้วบ้างดูเจ้าชู้กระลิ้มกระเหลี่ยนี่มาจากโค้ชล้วนๆอ๋อผู้ช่วยโค้ช
ใช่มาจากผู้ช่วยโค้ช ผู้ช่วยโค้ชมีมี power มาก
ที่ชื่อที่ชื่อแอน
ถ้าเรื่องเจ้าชู้นะ
ที่ชื่อแอนฟิลนะ
เออเอ้ย
ก็เอ่อจะจะคล้ายๆพี่ธงแหละนะครับอยากจะดูว่าใครเข้ามาแทนแล้วก็เป็นโค้ชที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะนำเทรนด์ฟุตบอลใหม่ๆมาหรือเปล่าผมว่าป๊าก็อาจจะเป็นเรื่องของความแข็งแรงเรื่องของใจสู้เรื่องของอะไรเงี้ย
เปลี่ยนปาร์คละ อืม อ่า อืมอืม
นะครับแต่ว่าเทรนด์ฟุตบอลใหม่ๆเราก็อาจจะไม่ได้เห็นนะครับการบิวอัพหรือการเล่นที่มันอ่าเขาเรียกอะไรอะ
อ่าใช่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  อืมอืม
อ่า ถ้าถ้าจะเห็นได้ชัดเลยว่าเขาเล่นบอลแล้วเขาอ่านง่ายอะนะครับแต่เขาเขาใช้ความแข็งแกร่งเขามาใส่เขาอาจจะมาใส่เรื่องจิตใจมากกว่า
อืมใช่ใช่ เรื่องมากกว่าแท็กติกเนาะ
นะครับ ใช่ให้สู้ให้เรื่องของพวก
โอ้จริงจริง
mentality ให้แข็งแกร่งให้ลุยให้อะไรเงี้ยแต่ถ้ามาดูรายละเอียดจริงๆอ่ะแทบไม่ได้ไม่ได้มีรายละเอียดที่เราคิดว่าเอ้ยเราเราเห็นอะไรใหม่ๆ
เออเออ โอ้จริง แปลกใหม่เนาะอืมจริงจริงอันนี้บอกว่าโค้ชซิโก้หรือเปล่าครับคุณเวียดนาม
ใช่ครับ
โค้ชทิโก้ก็พูดปลายเปิดเหมือนกันอะไรมันเกิดขึ้นได้
อืมอืมก็ไม่รู้ไม่แน่ไม่แน่เราก็เพราะเป็นวิถีวิถีทางมืออาชีพแล้วนะ
ในโลกของฟุตบอล อะไรมันเกิดขึ้นได้ใช่ ใช่เมื่อเมื่อเมื่อวัน
ครับ
อ่าวิวิถีมืออาชีพแล้วนะ
หนึ่งเมื่อวันหนึ่ง เมื่อวันหนึ่งโค้ชโค้ชโจจบโปรอาจจะเป็นโค้ชโจก็ได้
อืม กูไม่ได้ชอบจังหวะชอบจังหวะแบบช็อต
เอ้ยนิ่งๆใช่ไหม
ชุดนี้ถือได้ว่าเป็นชุดที่ไม่เต็ม แต่สุดท้ายเราคว้าแชมป์ได้วันนี้มันก้าวข้ามอาเซียนเลยที่เขาพูดกันเยอะมากเลยพี่ธงก้าวข้ามอาเซียนหรือยัง
เกี่ยวกับเหนือกว่า สู้ไม่ได้
อืม
ถ้าเรามีความสม่ำเสมอในการเตรียมทีม
อืม อืม
มีวิธีการที่มันเด่นชัด ยังไงในอาเซียนก็สู้เราไม่ได้
อืม
เราเรามีคุณภาพนักเตะที่มันเหนือกว่าจริง
อ่าอ่าอ่า
อย่างอุ้มเนี่ยคุณภาพ คือ ทั้งอาเซียนชมหมดมันเหนือกว่าจนไม่รู้จะพูดยังไง
อืมอืม อ่า
เรามีคือทีแรกเนี่ยทีแรกเนี่ยพี่วิเคราะห์ส่วนตัวว่า
จ้ะ
ครั้งนี้ลำบาก เพราะว่าสโมสรใหญ่น่าจะไม่ปล่อยหลายคน
อืมอืม หลายคนเลยล่ะ
แล้วเราก็คิดว่าอุ้มไม่น่าจะได้มา
อืม
แต่ทีนี้พอมาดูตัวจริงๆแล้วเออเฮ้ยก็ก็ไปได้ก็ครบเหมือนกันก็ไปได้
อืมอืมอ่า
ก็คือไม่ได้แตกต่างมากแต่ถ้าเต็มมันก็จะดีกว่านี้แต่เท่านี้ก็เพียงพอที่ชนะในอาเซียนแล้วล่ะอืมครับ
อืม อืม
ก็เอ่อจริงๆจริงๆเราจะบอกว่าเราอ่าดีกว่าเดิมก็ไม่ได้เพราะว่าไอ้คำว่าดีกว่าเดิมอะเราได้แชมป์จริงแต่ว่าเราก็เคยได้แชมป์มาตลอดแล้วล่ะ
อ่ามันก็คือ
นะครับเรา ก็เท่าเดิมเราต้องเดิมนะครับถ้าในมุมในในมุมผมก็คือเราเท่าเดิม
มาตรฐานเราอ่ะอ่า อืม
นะครับเพราะว่าเราคือไม่ว่าจะเป็นยุคซิโก้หรือมาโน่ก่อนหน้านั้นเราก็ได้แชมป์มาแล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าผมว่าเรื่องของรายละเอียด detail อะไรต่างๆอะ
จ้ะ
ที่ผมมองว่าที่เราจะต่อยอดไปสู่เอเชียอ่ะผมมองตรงนั้นมากกว่า
อืม อืม
แต่ผมเห็นนะนะผมเห็นว่าโอเคตัวผู้เล่นอย่างเมสซี่เจอะไรยังไม่ไม่ได้มาดูว่ามาโน่เขาจะปรับทัพยังไงนะครับแล้วก็อย่างโอเคหลังสามอย่างเงี้ยเรามองได้ว่าโอเคมันสามารถที่จะหยิบจับไปสู่ระดับเอเชียได้เพราะเราต้องยอมรับว่าพอไปเอเชียเราต้องเน้นรับอ่ะ
อืม อ่า
อ่าผมว่ามันต่อยอดได้
อ่า
อ่าผมมองแบบนั้น
อ่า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 
ไอ้ห้าสามสองเนี่ยเพราะว่าเรารับแน่นแล้วเราเน้นในการที่จะโต้เอาถ้าเราไปเจอกับทีมตะวันออกกลางหรือเราไปเจอกับพวกเกาหลีญี่ปุ่น
อืม อืม อืม
อันเนี้ยผมว่ามันต่อยอดได้
อ่าระบบนี้นะอาจจะต่อยอดได้ในมุมของในมุมมองของพี่โจนะ
ครับ ครับไปสู่ระดับเอเชียเนาะอ่า
อ่าหมายถึงว่าในอาเซียนเนี่ยโอเคละพี่ธงก็บอกเราเหนือกว่าแม้ชุดรองนะ
ครับ ครับ
ครับ
พี่โจก็บอกว่าเรา number หนึ่งอยู่แล้วตามนี้